ครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมนะครับ 2566 ครับ BTC ก็ 898,605.35 ครับ ตลาดก็ยังแดงลงเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นข่าวจาก การที่รัฐบาลในสหรัฐ จะทำการเทขายบิตคอยน์นะครับ ที่ยึดมาจากแฮกเกอร์หรือการกระทำผิดกฎหมายนะครับ ทำให้ราคาร่วงนะครับวันนี้ 899,174.06 ครับสำหรับ BTC Ethereum ก็ 59,715.46 Bitkub 50.81 XRP 14.15 BCH 33,831.18 USDT 33.77 BNB 10,295 XLM 3 ADA 12.07 WAN 6.96 OMG 25.93 SIL 0.7 SNT 0.82 CVC 3.0 LINK 211.55 IOST 0.31 ZRX 7.1 JNC 19.6 ABT 3.56 MANA 14.87 CTXC 5.02 SIG 0.9 JFIN 8.56 POW 5.26 Dogecoin 2.3 TRX 2.27 DAI 33.87 USDC 33.81 BUSD 33.73 BAT 6.98 MKR 20,500.02 ENJ 11.11 BAND 45.64 COMP 1170.31 KSM 837.91 DOT 175.57 NEAR 52.5 SCRT 16.2 GLM 7.06 YFI 220,651 UNI 168.58 AAVE 2064.39 ALPHA 3.28 OCEAN 10.78 SNX 66.32 SAND 16.47 BAL 18.1 181.1 CRV 26.47 GRT 3.68 Matic 28.06 AXS 224.07 Sushi 29 ILV 1539.99 IMX 23.87 DYDX 65.75 ENS 337.74 Gala 0.95 GT 175.92 LYXE 462.49 CHZ 3.52 GF 2.56 SO 677.27 AVAX 498.5 FTM 12.09 Luna 0.0029 APE 106.96 HBAR 1.7 LRC 9.36 ALGO 5.41 CELO 17.01 XTZ 29.62 FTM 12.09 Luna 0.0029 APE 106.96 XTZ 29.62 Gala 47.09 OP 51.28 OP ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับลงหนักนะ แล้วก็เข้าซื้อตอน 36 นะครับจนขึ้นไปถึง100กว่า ยังไม่ได้ขายแล้วก็สุดท้ายก็ลงมาที่ 51.31 ก็ยังไม่ขายอีกนะครับ เรายังดูต่อไปครับ อะตอม 367.51 LDO 54.5 STG 20.24 AXL 17.92 FLOW 24.86 FXS 198.58 HFT 14.45 ARB 36.32 ครับ อันนี้ก็เป็นการเดินอัปเดตการเดินทางของ Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin วันนี้ครับผม เราก็จะมาอัปเดตกันราคาทุกวันนะครับ บันทึกการเดินทางของ Bitcoin ดูซิว่าการลงทุนใน Bitcoin จะ ทำกำไรให้เราได้ไหม เราก็ซื้อแบบ DCA นะครับ ค่อยๆทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับผม สะสมไปเรื่อยๆ หรือขายตอนมันขึ้นเยอะๆนะครับ สัก หลายปีต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เราค่อยมาอัปเดตราคากัน ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ การบันทึกการเดินทางของ Bitcoin ครับ การลงทุนใน Bitcoin ครับผม เราก็เอาเงินส่วนน้อยมาลงทุนนะครับ ไม่ถึง 5% ของ เงินทั้งหมดนะครับ เป็นแค่การ ทดลองตลาดนะครับผมศึกษาตลาดเท่านั้นนะครับผม นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมครับขอบคุณครับ